ยักษ์ใหญ่เช็ค90สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะคะตากล้อง ขออภัยด้วยนะคะที่อาจจะลงคลิปเก่าไปหลายวันแล้ว เพราะว่า ฝนตกค่ะทำงานไม่ได้ แล้วอีกอย่างหนึงคือ ตากล้องไปเที่ยวมา หนีเที่ยว แล้วเวลาน้าแกทำงานไปไม่มีคน ตามถ่ายให้เพราะว่า น้าแกก็ ไปคนเดียวใช่ไหมคะแล้วแกก็จะถ่ายด้วยแกทำงานไม่ได้ ก็เดี๋ยวค่อยซื้อที่แขวนกล้องให้แกข้างหน้า ลืมคิดค่ะขออภัยด้วยนะคะจะลงคลิปเก่าไปจริงๆคลิปเก่าเนี่ยคือฝาก น้าแกลงให้ แต่ก็หนีเที่ยวนิดนึงพอดีช่วงก่อนนั้นไม่ได้เที่ยว ไม่ได้ไปไหนมีคุณเพื่อนนัดไปก็ อันน่ะ ไปกางเต็นท์นอนสักหน่อย ช่วงนั้นไปก็ฝนตกอะค่ะหลังจากออกจากแปลงนี้ใช่ไหมคะ ฝนมันตกวันนั้นถามน้าว่าแค่นได้ไหมน้าบอกแค่นไม่ได้แล้ว ก็ฝนตกไป ก็คิดว่าเฮ้ยดูพยากรณ์อากาศตกหลายวันเนี่ยเพื่อนบอกเฮ้ยแกไป เที่ยวเชียงรายบ้านเราปะ เออแฮะว่างอยู่ก็เลย ไปค่ะ ไปเที่ยวบ้านเพื่อนมา แล้วก็ไปกางเต็นท์มานอนนิดหน่อย นานๆเจอเพื่อนที คือช่วงว่างๆระหว่างฝนแต่ที่นู่นตอนไปฝนไม่ตกนะคะ ตกบ้างอะไรปล่อยๆแต่ว่าก็ นั่นแหละค่ะเปลี่ยนนิดนึง ก็เลย โอ๊ยพูดแล้วส่วนตัวขออภัยด้วยขออภัยด้วยนะคะที่ลงคลิป เก่าๆไป เพราะว่าคือฝาก ให้น้าแกลงให้ เผื่อนะบางทีเผื่อน้าแกอาจจะถ่าย ช็อตสัก2 นาที3 นาทีของแกมั่งอะไรเงี้ย ถ้าทำงานได้นะหมายความตอนนั้นที่ไปเที่ยวแล้ว น้าบอก กลับมาน้าบอกว่า ผมมัน ได้ทำงานไปวันเดียวเอง เพราะที่ตั้งแต่วันที่ออกไปจากแปลงเนี้ยฝนมันตก ส่วนหนึ่งมันเละทำไม่ได้แล้วที่ไปทำก็ ถ่ายไม่ได้แกบอก ผมทำงานผมถ่ายไม่ได้ เข้าใจค่ะ ก็ ขออภัยด้วยนะคะ ตากล้องนี้ใส่ไม่ดีหนีเที่ยววันนานๆที ช่วงนี้รู้สึกว่าจะ หน้าแล้งแล้งหลายวัน น่าจะเก็บงานแปลงนี้เสร็จงานคิวก็โทรขอโทษ คุณลุงคุณป้าทั้งหมดแล้วนะคะบอกว่า ฝนมันตกอยู่ยังเข้าไม่ได้เพราะว่าน้าแกไปเก็บให้คิวนึงแล้ว แล้วที่เหลือก็คือมาเข้าแปลงนี้ก่อน แปลงนี้คิวที่จัดไป ให้เสร็จไปเสียเราก็จะไปต่อคิวอื่นไป อยู่ที่น้าไปเก็บให้นั่นแปลงเล็กนะบอกว่า แค่5 ไร่แกบอก แกไปได้5 ไร่เพราะว่าไปช่วงสายแล้วเพราะว่าฝนมันตกกลางคืนตกใจเงี้ยมันตกเยอะ มันก็จะเละเขาอะไรเงี้ย วันนั้นก็ไปได้แกบอกไปได้แค่2 ชั่วโมงแกบอกประมาณนั้น ได้แปลงเดียว แล้วก็มาเริ่มวันนี้เลยน่าจะฝนอันนี้ก็จะเต็มวันอันนี้นะแกก็ จะลากไป5 เที่ยว6 เที่ยวเนี่ยค่ะ ใช้โล4นะคะบางทีก็เกียร์1ไป เมื่อตะกี้เจอเจ้าของสวนอ้อนู่นน่ะยืนเสื้อเขียวอยู่นู่น ตอนเข้ามา แกบอกว่านึกว่าจะไม่มาแล้ววันนี้ เมื่อวานฝนแรงวันหนึ่งเห็นไม่มาบอกอ๋อ พอดีถามน้าคนขับแล้วนะค่ะบอกว่ากลัวว่ามันจะเละแล้วเจ้าของสวนสวนนี้คือเขา เป็นประเภทที่แบบ จุกจิกนิดนึงอะค่ะ เละหน่อยหนึ่งก็ไม่ได้นี่เขาก็ยืนจับเวลานะ เราบอกจับเลยค่ะเต็มที่ <laughs> ชอบเวลาเจ้าของสวนเข้าสวนเนี่ย คือดูเลยว่ารถเราทำงานแบบไหนอะไรยังไง จับเวลาได้เลยเต็มที่เลย ชอบ เขาจะได้เห็นนะคะว่าทำงานยังไงอะไรเงี้ย ก็เนี่ยค่ะก็เลยมาเข้าเนี่ยแปลง หลังจากตะกล้องมาแปลงแรกแต่เจ้ายักษ์ไป2 แปลงละแล้วก็ เราจะรันไปเรื่อยอันนี้ก็ จริงๆมัน30 ไร่นะคะ เราตัดไปทั้งหมดคือ ทุกรอบ11 ชั่วโมง12 ชั่วโมง ไม่ซอยนะคะไม่ซอย ปีนี้ก็ ลุงไอ้น้าเจ้าของสวนนี่ก็บอกว่า เรื่องน้านะแก60ได้มั้ง พ่อกับแม่อายุมากกว่า แกบอกไม่ซอยนะคะ ก็เนี่ยค่ะเดี๋ยวนะก็แล้ว แกมาเวียง อันนี้หลังๆนี่คือ ดี เยอะเลยปีแรกๆนะคะเดินตามรถ <laughs> บอกนายอย่าเดินตามอันตราย หลังๆนี่คือของแกทำของแกไป แกไม่เกี่ยวละ ทักทายสักรอบก่อนนะ
คือว่าแรงแต่ว่า
ข่าววานฝนแรง ก็กลัวเละคนขับกลัวเละก็เลยไม่มา
ตัดที่ไหน
ไม่ค่ะไม่ได้ไป
อยู่บ้าน
ค่ะอยู่บ้านคนขับเขากลัวพื้นมันเละเลยไม่ได้มา
แรงแต่ว่าแรง
ค่ะใช่ค่ะแรงเมื่อวานเห็นอยู่ว่าแรง ไม่มีคนตัดยางค่ะช่วงนี้
ตัดแต่มันทำขี้ย่างเพราะว่าค่ายน้ำย่างมันไม่เคยเอา
เหรอ
ส่วนว่าต้องตัดทำขี้ย่างตัดทำขี้ย่างต้องมาเปิดว่าต้องหนามไม่ขนาดเด็ดเดือนมาโลออฟแล้ว
ค่ะค่ะ
เจ้ามักก็ต้องเฝ้า เละๆมาเปิดย่างคนในนาย่างมาเปิดได้มาหรือไม่เพราะว่ายุบประจำแล้วมันยุบไม่ได้เลยมัน
อ่า
ถ้าว่าหนักๆในตัวย่าง
แล้วนี่ไม่มีใครตัดเหรอคะ
ตัดไว้มาต้องข้างไอ้เตียนคนนั้น เที่ยว
ไม่หาคนไม่ได้ไม่มีคนแล้ว
นะ ถ้าคนได้แต่ว่ามัน
ไม่มีคนมาตัดแล้ว
เดี๋ยวก่อนมันเสียสร้างไอ้มัดก่อน
อ๋อ
นะ สร้างไอ้มันทำให้ดีก่อนไม่ต้องแค่ก่อน
อ๋อค่ะ
แต่ไม่ต้องช่วยแค่ลงแค่คนแบบนี้เอาไว้ซึ่งตรงนี้ไม่ต้อง เด็กไป
หลายหลายชุดด้วยนะของตัวน่ะ
เด็กไปเด็กมามันเยอะเยอะเยอะทุกวันทุกวัน
ค่ะเข้าใจ
มันก็ตายทุกคนนี่ไม่สำคัญ
หนูเห็นของน้านี่หลายชุดแล้วคนงานคนตัดยางหลายชุดแล้วนี่
นะ
คนตัดยางมาหลายชุดแล้ว
คนนึงมาแล้วถึงนึงมาตักที่ย่างดีแล้ว ใช่น้ำย่างได้บอกย่างเลยอ๋อ เข่งห้าเข่งย่างราคาตู้แล้ว
ค่อยๆหาไปค่ะแกของแกนะคะ เจ้าลงไอ้น้าเจ้าของสวนเนี่ยแกเป็นคนจุกจิกนิดนึงอันนี้เปลี่ยนมา อ่ะ3 ชุดแล้วนะการตัดยางของแก อาการคนมาตัดยางนะคะ3 ชุดแล้วนะคะ คือ ยังไงอะงานไม่ใช่ว่าโกหกนะคะงานนี่ที่นาแกไปเก็บมา5 ไร่อะไม่อยากบอกแกว่าไม่ได้ไปไหนคือ อย่าบอกดีกว่าเพราะเดี๋ยวแกหาว่า ข้ามของแกไปแต่จริงๆสวนแกนะคะสวนนาแกเนี่ย เละนิดนึงแกไม่ได้แกยืนมองแล้วแกก็จะบอกไม่ได้แล้วนะอะไรเงี้ยน้าคนขับแกก็ตัดสินใจถูกแล้ว ว่าไม่มาเมื่อวานฝนแรงทั้งวันแหละเพราะว่าตากล้องกลับมาเมื่อตอน กี่โมงอะ3 โมงได้เย็นแล้วค่ะ กลับมา ก็ จริงๆโทรถามแล้วค่ะ น้าบอกฝนแรงแต่ว่ามันเข้าไม่ได้หรอกส่วนเนี้ย แกไปเก็บที่อื่นก่อนเพราะว่ากลัวว่าเข้ามาปุ๊บมันจะไอ้นี่อยู่เละเจ้ายักษ์เป็นเด็กที่น้ำหนักเยอะนะคะ ก็เลย เนี่ยมาวันนี้เลยแห้ง ตรงกลางๆไม่เท่าไหร่ตรงหัวตรงท้ายหัวท้ายฝั่งเนี้ย มันจะเละฝั่งนี้ไม่เท่าไหร่นะฝั่งที่ยักษ์วิ่งไปหาเนี่ยแต่ฝั่งข้างหลังนู้นน่ะนั่นน่ะคือจะเละ ก็เลยเข้าใจแหละ ของแกจริงๆก็วันครึ่งนะคะ ถ้าน้าแกตัดวัน7 ชั่วโมง อันนี้7 ชั่วโมงพรุ่งนี้ก็อีก3 ชั่วโมง4 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยก็วันครึ่งค่ะ แปลงนี้ห่างจากบ้านสัก 4-5 โล เอาละค่ะเดี๋ยวเราพบกันคลิปหน้านะคะ ยักษ์ใหญ่T-S 90ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆที่กดติดตามนะคะ ขอบคุณสำหรับคอมเมนต์ทุกๆคอมเมนต์ด้วยนะคะแต่ตากล้องก็ขอโทษด้วยนะคะ ลงคลิปเก่าไปจริงๆ พบคลิปหน้าค่ะยักษ์ใหญ่T-S 90สวัสดีค่ะ